ดูเผินๆนี่ก็อาจจะเป็นการ์ตูนเรื่อง Peppa Pig นะคะ หรือว่าเจ้าหมูจอมแก่นขวัญใจของเด็กๆทั่วโลก แต่ว่าสิ่งที่ต่างออกไปค่ะ คือกลับมีฉากหวาดเสียว ที่เจ้าหมูน้อยนะคะ ถูกถอนฟันค่ะ แล้วก็ร้องด้วยความเจ็บปวด นี่เป็นประสบการณ์ตรงของลอร่าจูนนะคะ คุณแม่ชาวนิวยอร์กค่ะ ที่พบว่าลูกสาววัยสามขวบของเธอเนี่ยต้องพบกับภาพสยอง แทนที่จะได้ชมการ์ตูนเรื่องโปรด แล้วก็เป็นหนึ่งในปัญหาที่พ่อแม่ทั่วโลกกำลังประสบ เมื่อการ์ตูนสำหรับเด็กบน YouTube อาจไม่ได้ปลอดภัยเสมอไปค่ะ สำนักข่าว บี บี ซี สำรวจพบว่ามีการ์ตูนเนื้อหาไม่เหมาะสมหลายร้อยเรื่องนะคะ ที่กำลังเผยแพร่ในเว็บไซต์ YouTube ขณะนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ค่ะเป็นของปลอมค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะนำตัวการ์ตูนขวัญใจเด็กๆมาบิดเบือน จนมีเนื้อหาไม่เหมาะสมทำให้ผู้ชมส่วนใหญ่ค่ะหลงคลิกเข้ามาชมโดยไม่รู้ตัว อย่างช่อง Toys and Funny Kids Surprise Eggs นะคะ ที่ บี บี ซี ระบุว่าเข้าข่ายในกรณีนี้ แต่กลับติดหนึ่งในร้อย Channel ที่มีผู้ชมมากที่สุดในโลกค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางด้าน YouTube เองเนี่ยก็บอกว่าได้มีความพยายามที่จะตรวจวิดีโอที่ไม่เหมาะสมตลอด ยี่สิบสี่
Might not be Peppa the Pig.
ชั่วโมงแล้ว แต่ก็แนะนำให้ผู้ปกครองค่ะ ใช้แอปวิดีโอสำหรับเด็กอย่าง YouTube Kids นะคะแล้วก็เปิดตัว
YouTube could come out and say, you know, this is not a place for children.
กรองเอาไว้เสมอด้วย อย่างไรก็ตาม วิธีการนี้นะคะ
You can't have an algorithm
ออกมาแล้วก็จริงเนี่ย แต่ก็อาจจะไม่ได้ผลร้อย
uh, that is filtering out the videos from YouTube and, and you know, hoping you catch the bad
เปอร์เซ็นต์เพราะว่าโซเนีย ลิ วิงสโตน ค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านความปลอดภัยออนไลน์สำหรับเด็ก บอกว่าในกรณีนี้เนี่ยปัญหามาจากการที่พ่อแม่เชื่อใจเว็บไซต์อย่าง YouTube มากเกินไป ที่จริงแล้วต้องเป็นหน้าที่ของพ่อแม่และก็ผู้ปกครองในการใส่ใจดูแลเด็กๆในการใช้สื่อมากกว่าค่ะ